รายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจัง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาของรายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจัง
เองก็ได้ง่ายจัง
รายการที่ส่งเสริมวิธีการตัดต่อไฟล์วิดีโอนะครับบนโลกยุคดิจิตอลนั่นเองนะครับโดยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รอบตัวของเรานะครับ
ฮะ นี่
และรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยผมหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์และ
พี่หลามจิโกไอทีครับ
ดำเนินรายการกันที่นี่เลยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้เต็มอิ่มกับความรู้
ฮะ
สามสิบ ตอนจบซึ่งเราดำเนินมาถึงตอนที่
อืม
ยี่สิบสาม แล้วนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นเหลืออีกแปดเทปรวมตอนนี้
ฮะ
เราจะเล่าให้หมดเปลือกเลยว่าการ output ไฟล์วิดีโอต้องทำยังไงเพ่ราะว่าในตอนก่อนเรารู้แล้วใช่ไหมว่าตัดต่อมายังไงกล้องคืออะไรมาจนตัดต่อเป็นละ
ใช ฮะ จนตอนที่ยี่สิบสองเนี่ยคือเป็นช่วงของการ finalize งานตัดต่อแล้ว
ฮะ
เช่นใส่ตัวอักษรเครดิตท้ายใช่ไหมฮะที่มันวิ่งขึ้นแล้วก็
อ่า
mix ส่ง
ถูกต้อง
mix เสียง
เรารวบการตัดต่อให้เร็วเราสอนใส่เครดิตท้ายเลยเราไม่ไม่ขอไม่สอนใส่
ฮะ
title เลยอะ
ใส่
เอาตอนจบเลยอะ
เราสอนไปหมดแล้ว
นะสอนแล้วนะ
มีทุกอย่างแล้วโอ้มาตั้งยี่สิบสามตอนนะคุณก็คิดดู
แต่ตอนนี้ไม่สอนไม่ได้ไม่งั้นไอ้ไฟล์ที่ทำไว้ในเครื่องอ่ะ
ฮะ
มันจะออกมาเป็นแผ่นยังไงพี่หลาม
นะฮะเอาเป็นแผ่น
อยากรู้ว่าจะเอาพุทมาเป็นแผ่นเพื่อเอาไปดูกับเครื่องยังไงอ่ะ
ออกได้หลายอย่างคือออกทั้งเป็นแผ่นออกทั้งเป็นไฟล์ออกเป็นไฟล์ชนิดต่างๆเอาไปใช้ในลักษณะงานโน้นงานนี้หรือเอาไปทำงานต่อบนเครื่องอื่น
อ่า อืม และเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยนะครับ
ๆฮะ
เราไม่ได้ออกเป็นแผ่นหรือออกเป็นแค่ไฟล์อย่างเดียว
ครับ
เราสอนอัพขึ้น YouTube ด้วย
นี
อ่าแต่เดี๋ยวตอนห่น้า
ตอนต่อไป
ตอนต่อไปจะสอนว่าอัพขึ้น YouTube อัพยังไงที่เขามีคลิปไปอยู่บน
ใช่แล้ว
YouTube เนี่ย
ฮะ
มันมีกระบวนการอะไรบ้างและจะอัพให้นานเกิน สิบห้า นาทีต้องทำยังไงอ่านะครับ
ครับผมมาล่ะมาดูวิธีการทำไงครับก็กลับมาที่โปรแกรมของ
ครับ
Edius อ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เอาตัวเดิมเนี่ยนะฮะ
ตัวเดิมเนี่ยครับเราจะไปตัวอื่นได้ไงเราสอนตัวนี้มายี่สิบกว่าตอนแล้วนะฮะ
ฮะ
พอคุณตัดต่อเสร็จเรียบร้อยอันนี้สมมุตินะฮะอันนี้สมมุติว่าตัดต่อเสร็จเรียบร้อย
ฮะ ครับ
นะครับคุณ mix ส่ง mix เสียง คือต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีนะฮะว่า mix เสียงเรียบร้อยแล้วนะ
ฮะ อือฮึ
อ่าลดน้ำหนักงาน layer ต่างๆ ให้เหลือแค่ สองถึงสาม layer เรียบร้อย คุณก็พร้อมที่จะ
ใช่เลย
Export งานออกไปแล้วนะฮะ วิธีการ Export งานก็คือกด Mark in Mark out ครับนะ
อืม เป็นยังไง แบบเดิมนะ
ที่ timeline นะฮะที่
นี่
timeline อันนี้ไม่ใช่ N กับ M แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ trim คราวนี้เราจะกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของคลิปงาน
ที่เราจะ output ออกมา
ใช่
คือเราความยาวประมาณนี้พอเอาสัก
นะฮะ
สิบสอง นาที
อ่า
ตัวอื่นไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องไป select มัน
อ่ามีความแตกต่างนิดนึง ถ้าสมมุติว่าคุณจะ output เป็น disk เป็น ดี วี ดี เป็น Blu-ray หรือว่าเป็นไฟล์
ครับ
คุณจะต้องเริ่มที่จุดเริ่มต้นและจุด out out อ่า mark out เนี่ยที่ชิดขอบของวิดีโอเป๊ะเลย
ฮะ แล้วฮะ
อ่าแต่ถ้าคุณจะยิง output ลงเทป สมัยก่อนเนี่ยมีการ record ลงกลับลงไปบนเครื่องเทป
อืมอืม
อย่างเช่นเทปที่ไปส่งสสถานีเพื่อออกอากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ อ่า
คุณอาจจะต้องมีแบบ title bar มี blank ดำมา ห้า วิอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเผื่อเอาไว้แบบนี้ครับ
อันนี้แล้วแต่กติกาสถานีแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ
นี่ ใช่ นะฮะพอเราเลือก
อย่าง
Mark in Mark out กำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของงานที่เราจะ export นะครับ ก็ไปที่เมนู export เมนู export อยู่ตรงไหน
อืม
บางคนตอนที่สอน render
เป็นไง
อาจจะอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าถ้ายังไม่รู้ก็คือปุ่มนี้ครับ นี่บนบนบน toolbar หน้าจอนะฮะ
ฮะ
ปุ่มนี้นะฮะ คลิกลูกศรลงมาครับ มันจะมีตัวเลือก
นี่
ในการ export อยู่หลายชนิดมาก
นี่
นะฮะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าโปรเจกต์งานนะฮะที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้เนี่ย เราสร้างแบบ High Definition
ครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่อง write ดี วี ดี แบบแบบแผ่น ดี วี ดี ครับ
อืม
โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์งานที่สร้างขึ้นมากับตัวแผ่นที่มันตรวจสอบได้ในเครื่องเนี่ย
อืม อืม
มันไม่เข้ากัน เมนูที่เขียนว่า burn to disk ที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ย
อ่า
ก็เลยไม่สว่างขึ้นมาให้ใช้งานได้
อ๋อ เพราะว่ามันรู้ว่าไม่เหมาะมันก็ไม่ขึ้นมา
นะ ใช่ แต่ถ้าหากคุณตั้ง setting ของคุณเป็นงานขนาด ดี วี ดี เลยคือ หกสี่ศูนย์คูณสี่แปดศูนย์ หรือเจ็ดสองศูนย์คูณห้าสองศูนย์
อืม
นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเป็น ดี วี ดี เสร็จเรียบร้อยเนี่ย แล้วตัวเครื่องคุณ support ในการ write
อืม คือมีดี
เมนู นี้
วี ดี Drive อ่า
ใช่เมนูนี้จะโผล่ขึ้นมาเลย
โอ้โห มันฉลาดนะ
นะทำให้คุณสามารถเลือก
อืมอืม
burn to disk ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ผมว่า burn to disk ไม่ยากไม่ต้องสอนหรอก
อ่า ทุกคนก็อืม
เปิดขึ้นมาก็ทำตามขั้นตอนนะครับ มี title มีตัวสกรีนให้ดูว่าคุณจะทำแบบไหนใส่ chapter กี่อัน ซึ่งถ้าคุณแบ่ง chapter อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
มันจะ split วิดีโอของคุณเนี่ยเป็นชิ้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 นขึ้นมาเป็นหลาย ๆ ช่อง
แล้ว
แล้วคุณก็สามารถทำตัวหน้าหน้าเมนูของ ดี วี ดี ได้เลย
ครับ
อ่าซึ่งง่ายมาก ๆ ก็ทำตามขั้นตอนไปแล้วก็กดสั่ง
อืม
burn จบแค่นั้น
ก็ดีสิ
แต่สิ่งที่น่ารู้มากกว่าคือเมนูที่เหลือครับ นั่นก็คือ print to tape
ยังไง อืม
สังเกตว่าเขาจะมี print to tape สอง อันด้วยกันครับ
ฮะ
อันแรกคือ print to tape ที่เป็น เอฟ สิบสอง ธรรมดา อันนี้สำหรับเครื่อง
อืม
record ที่เป็นเครื่อง record อะไรก็ได้ แล้ววิธีการ
อืม
record ก็คือ record แบบ manual ครับ คือคุณสั่ง print to tape ใช่ไหมฮะ เขาจะสั่ง output จากตัวโปรแกรมเนี่ย ให้ Output ออกไปทางการ์ดจอ หรือว่า Output ออกไปทางการ์ดตัดต่อที่คุณต่ออยู่กับเครื่องนั้น
อ๋อ
ทำให้มันมีสัญญาณวิดีโอวิ่งไปที่ที่การ์ดตัวนั้น
ฮะ
เสร็จแล้วเครื่อง record ที่คุณตั้งอยู่
อืม
คุณเสียบอยู่กับอะไรช่างคุณต่ออยู่กับอะไรช่าง คุณก็กด record แล้วก็กด play ตัวนี้ อันนี้คือ print to tape แบบ manual
อ๋อ อ่าอ่า
นะ
อ่า
กับแบบที่ สอง
แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาเท่ากับที่เนื้อวิดีโอเรามีใช่ไหม
เท่าอยู่แล้วครับ print to tape นี่
เพราะว่า print to tape เทปมันต้องวิ่งเท่ากับไอ้ไฟล์วิดีโอที่ที่รันอ่ะ
แน่นอนจะแบบ manual หรือแบบไม่
อืม
manual ก็ต้องเท่าเท่าเทปนะฮะนะฮะกับแบบที่
เท่ากันอ่า
สอง คือแบบมี display time code
นี่
อันนี้ในกรณีที่ส่งออกไปยังสถานีโทรทัศน์เพื่อออกอากาศ
ฮะ
อย่างเช่นเทปแบบ Betacam ใช่ไหมฮะ
มันจะมี time code คือมีเลขวินาทีกำกับ
อ่า คล้ายๆอย่างนั้น
ถูกไหม
ถ้าอธิบายลึกๆ time code คือเลขกำกับเวลาที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
อืม คือเป๊ะเลยอยู่ตรงนั้นเลย
อ่าคือถ้าเป็น counter centering นะฮะ
อืม อืม
คุณสามารถ reset ศูนย์ได้
อืม
อ่าเหมือนเหมือนเวลาคุณดูวิดีโอคุณสามารถ reset วิดีโอ timing บนหน้าจอวิดีโอได้
ให้เป็นศูนย์
อันนั้นคือ ซี ที แอล คือ counter centering
อ่า
อ่าสามารถเซตศูนย์ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็น time code มันเซตศูนย์ต้องเซตศูนย์เฉพาะตอนที่เราเริ่มต้นใช้ม้วนนั้นเท่านั้น
อ่า
แต่แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาตรงนั้นมันจะอยู่คงที่อย่างนั้นตลอดไป
เพื่ออะไร เพื่อให้การออกอากาศมันแม่นยำไง
ฮะ
เขาจด time code มาว่าเทปเราเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ห้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ใส่มาปุ๊บ
ฮะ
พอเขาโปรแกรมมาปุ๊บ มันเรียกเทปตรงนั้นเป๊ะเริ่มตรงนั้นเลย
ใช่นะฮะแล้วก็
สังเกตไหมล่ะ เวลาดูทีวีอ่ะ เวลาเขาเปลี่ยน
ครับ
รายการน่ะ
ใช่ครับ
จากรายการนี้จบไปต่อ interlude รายการนั้นต่อโฆษณาเนี่ย มันเคยเว้นหัวดำไหม เคยมี
มีเสี้ยวหนึ่ง
ไม่มันน้อยมาก มันน้อยมากๆก็เนี่ยแหละเขาใช้วิธีการ
อ่า ใช่
time code กำกับ และเขาทำงานกันแบบละเอียดละออมาก
อ่า คือต้องบอกว่าสมัยก่อนนะฮะอ่าห้องส่งออกอากาศของสถานีโทรทัศน์นะฮะ
อืม
เทปโฆษณากับเทปรายการเขาจะแยกกันแยกกันคนละห้องด้วย
อืม อืม คนละแผนกเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะส่งซิกหากันฮะในระหว่างที่ play รายการมาจนจบช่วง
อืม
ส่ง key scene ออกฟึบไปไปโฆษณา
พักชมสิ่งนี้สักครู่เดียวครับตัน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 
ตึ้ง สับภาพปุ๊บไปโผล่ห้องโฆษณาห้องโฆษณาก็เรียงเทปโฆษณาเอาไว้แล้ว
ตัน
เจ็ดแปด
นี่
ตัว play ปื๊ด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 ไป
ปึ้งแผลสด
เหลือ
แผลเปื่อย
อ่า
ผุพองเป็นหนอง โทนับ
นี่แล้วเขาก็จะ
จบเลย
phone บอกกันเหลืออีกหนึ่งนาทีโฆษณาตัวสุดท้ายสามสิบวินะพอใกล้ๆสุดท้ายมันจะนับห้าสิบเราคนที่อยู่ฝั่งนี้เราต้องตั้งเทปเอาไว้
ห้าอา อ่า ใช่
ซึ่งตรงนี้แหละคือ time code เราต้องรู้ว่าช่วงที่สองที่เราจะ
อ่า
play ต่อไปเนี่ย
อ่า
มันเริ่มต้นที่ time code ที่เท่าไหร่
สมมุติโฆษณาจบเลยพบกันช่องเจ็ดสีบิ๊กซีนีมาศุกร์นี้นี้นี้
อ่าหมุนหมุนหมุนจ็อกไปรอไว้ก่อน ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นหมุนรอไว้ก่อนตั้งหัวก่อนตั้งหัว
อ่าช่องเจ็ดสีบิ๊กซีนีมา
นับมานับมา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ กลับเข้าสู่รายการนี้นะครับแหมเราพบกันในช่วงที่สองอ่าเป็นแบบนี้เลย
ตื่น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 น่า นี่
นี่คือ time code ที่มีความจำเป็นต้องใช้ในการ
นี่
print to tape นี่นี่คือภาพในอดีตที่เราจะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
ผม
print to tape
อืม
เราส่วนใหญ่จะ print to burn to disk หรือไม่ก็ print to file
ใช่
คือเมนูต่อไปอ่ามาดู
อ่าไปดูเลยฮะ ไปดู ครับ
print to file นะฮะ print to file ก็คือการที่จะ export งานออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ
เป็นยังไง เป็นยังไง
ซึ่งในโปรแกรมอย่าง มืออาชีพอย่าง Edius เนี่ย
อืม
ก็จะมี codec ที่ให้คุณปรับตั้งว่าคุณจะส่งออกเป็นไฟล์ชนิดไหนนามสกุลอะไรเนี่ยมากมายจริงๆนี่นะฮะเริ่มตั้งแต่ format ที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือ
อืม นี่นี่นี่ นี่ นี่
เอ วี ซี เอช ดี นะฮะตัวนี้เป็น
ใช่เลย
format แบบ High Def มาตรฐานที่หลายคนใช้กัน
นี่เลย
นั่นคือ เอช สองหกสี่ นั่นเองนะฮะ
นี่
ก็ได้รับความนิยมมากตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะฮะ
อืม
ถัดมาก็เป็น เอ วี ไอ แล้วก็มี codec ที่เป็นเฉพาะของ Canopus เองนะฮะซึ่งอันนี้เป็นชื่อบริษัทเก่านะฮะบริษัทใหม่เขาเป็น
นี่ นี่
Grass Valley Edius ไปแล้ว
ถูกต้อง
แต่ชื่อเดิมคือ Canopus เพราะฉะนั้น Canopus ยังคงทำ encoding ตัวเดิมป้อนให้กับตัว Edius อยู่
อ๋อ เป็นอย่างนั้นนะ
เขาก็เลยจะตั้งชื่อว่า Canopus เอช คิว
อืม
Canopus เอช คิว เอ็กซ์
อืม
Canopus Lossless นะ Lossless ก็คือไม่บีบอัดเลยเพราะฉะนั้นไฟล์ที่ได้เนี่ยจะมีความละเอียดสูงมาก
อืม อ๋อ เป็นอย่างนั้น
ไฟล์แบบ High Def หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยคุณหนุ่ยรู้ไหมฮะหนึ่งนาทีเนี่ยหนึ่งกิก
อืม นาทีนาทีละกิกนะ
Lossless ครับ นาทีละกิกเลยครับ
โอ้มีหน้าหนังเรื่องหนึ่งมัน โอ้โห ประมาณห้าสิบกิกนะ
ไม่ได้ถ้าหนัง Blu-ray นี่บีบอัดแล้ว
ไม่ได้นะ
Blu-ray ที่บอกว่าหนังหนึ่งเรื่องห้าสิบกิกหนังหนึ่งเรื่องมีกี่นาทีคุณ
อ๋อ อุ้ยร้อยสิบนาที
ร้อยสิบนาทีถ้านาทีละกิกก็ร้อยสิบกิกครับ
อืม ก็เกินเนี่ย อ่าก็เกินนะเกิน
นั่นหมายความว่าอะไร Blu-ray ที่แบบว่าชัดแล้วอ่ะ
เออห้าสิบกิกเนี่ย
แล้วขนาดแค่ห้าสิบกิกเนี่ยแสดงว่าบีบอัดครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อ เพื่อที่จะลงแผ่นได้
บีบอัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
หรือว่าเขาเป็นดู dual layer
ฮะ
วิ่งวนซ้ายวนขวา
ไม่ฮะ
อ่า
Blu-ray สอง layer เนี่ยก็ห้าสิบกิก
อ่าอืมอืม
เต็มที่ นะฮะ dual layer ก็สอง สอง สองชั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ห้าสิบกิกเพราะฉะนั้น lossless เนี่ยเป็นวิดีโอที่แบบว่าเข้มข้นสูงมาก
คำว่า lossless คือไม่สูญเสียการบีบอัดเลย
ๆใช่
เป็นไฟล์ที่เรียกว่า pure จริงๆ
น่า
ถ้าในเชิงการถ่ายภาพเขาเรียกไฟล์ raw อ่า
นี่คุณภาพสูงสุดนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะ
อ่า
export งานของคุณเนี่ยไปไว้ในลักษณะไหน
อืม
บางคน export งานออกไปเก็บ
อืม
เพื่อให้เป็น master
อืม
คุณถ้ามีพื้นที่เก็บมากมาย
เป็น master เลย
ทำไมทำไม master ทำไม
master เจได
นั่นมันอาจารย์
เอาละ
<laughs> นะฮะคือถ้าแบบว่าเป็นงานแบบ master ที่คุณจะเก็บเอาไว้ไว้ใช้นานๆแล้วให้มันคงคุณภาพสูงๆอยู่เสมอ
อืม
แล้วคุณมีพื้นที่เก็บงานแบบว่าไม่ต้องมานั่งกังวลว่าฮาร์ดดิสก์จะเต็มอะไรนะฮะ
อืม
คุณเลือกเป็น lossless ไปเลย
เอาแบบนี้ดีกว่า
เวลาคุณมาแก้ไขเอามาทำเพิ่มหรือเอามาดัดแปลงอะไรอีกเนี่ยคุณภาพงานมันยังกิ้งอยู่เสมอ
อือหือ
นะฮะ
โลกดิจิตอลมันเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับถัดมาก็เลือกโหมดที่คุณจะบีบ
แต่ว่า นิดนิดเดียวนิดเดียว
ฮะ ฮะ
ก็คือพื้นที่การจัดเก็บไฟล์ฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะชี้แล้วก็ให้คุณเห็นสัจธรรมข้อหนึ่ง
ครับ เป็นไงฮะ
หลายคนไปพึ่งฮาร์ดดิสก์ก็คือไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆมาจุไว้
อ้าวก็ดีสิครับใหญ่ๆก็จุได้เยอะ
ก็ถูกต้องแล้ว แต่อย่าลืมว่าฮาร์ดดิสก์มันพังได้นะครับ
ฮาร์ดดิสก์นี่มีอายุ
อ่า นั่นพอ
ห้าปี
พอมันพังปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่คุณคิดว่าฝากธนาคารไปแล้วจะไปรอถอนตอนแก่เนี่ย
โอ้ไม่ได้
มันมันไม่ได้นะฮะ
จะไปคิดอย่างนั้นไม่ได้
ก็ควรจะมี backup ไว้บ้างสักสองลูก
ฮะ
อ่าเป็นอย่างน้อยนะสองลูก
ใช่ หรืออย่างน้อยๆเตือนตัวเองไหมครับถ้าคุณซื้ออ่าฮาร์ดดิสก์มาบรรจุงานพอคุณใช้ไปสักประมาณสี่ปีครึ่งให้เตรียมตัวไว้เลยครับว่าพอครบห้าปีฮาร์ดดิสก์มันจะระเบิดตัวเอง
อืม อืม
สี่ปีครึ่งซื้อฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มารอไว้เลยแล้วก๊อปปี้งานรอไว้
คำว่าระเบิด คำว่าระเบิดตัวเองของพี่หลามความหมายก็คือว่ามันอาจจะพังได้อ่าแต่ไม่ได้ว่าอยู่ๆปุ้งแตกเลยไม่เกี่ยวนะ
ใช่ <laughs> แตกใส่หน้าว้า
คือคืองี้คิดอย่างนี้แล้วกันบริษัทที่เขาทำพวกฮาร์ดแวร์มาขายเราอะ
ฮะ
คือเขาก็คงไม่ได้ทำของที่มันจะอยู่เป็นนิรันดรอ่ะ
ถ้ามันไม่เสียเขาจะขายตัวต่อไปได้ไง
เออ นั่นน่ะสินะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาตั้งใจจะให้มันเสีย
ใช่ไหมฮะ อ่า
เพียงแต่ว่าของทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานของมันตัวเรายังมีอายุเลยอะ
ใช่
ใช่ไหมวันหนึ่งเราก็ต้องแก่ตายไปอะใช่ไหมฉะนั้นของก็อายุน้อยกว่าอยู่แล้ว
แน่นอน สุดยอดนะฮะเปรียบเทียบได้ดีมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็เรื่องเก็บงานเนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยนะฮะ
นะครับ อืม ฮะ
ส่วนเรื่อง format ไฟล์เนี่ยคุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะไปใช้ไงงานลักษณะไหน
ครับ
บางคนเนี่ยส่งอย่างสมมติส่งช่องเก้าอสมทอย่างของคุณเนี่ย
เป็นไฟล์เลย
ไฟล์นามสกุลอะไรเขาบอกมาหรือเปล่า
อ่าส่งเป็นตัวนี้เลยตัวเอ
อะไรอะไรอะไร
วี ไอ เลย
เอ วี ไอ เอ
อ่าเป็น
วี ไอ มีหลาย encodec มีหลายโค้ด codec ซ่อนอยู่ในนั้น
เป็นแบบ เอช ดี อ่ะ
เอช ดี เอส สองหกสี่
เออ
เป็น เอ วี ซี เอช ดี อ่านะฮะก็ต้องเลือกให้ถูกนะฮะ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ชัดเลยอืม
บางสถานีอย่างไทย พี บี เอส
อ่า
ต้องการเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
เป็นอะไรฮะ
QuickTime
อ๋อเป็น Apple สิ
.mov QuickTime นี่แล้วบังคับแล้วบังคับ
โอ้โหนี่แปลนี่แปลว่า
bitrate ด้วยนะฮะ
แล้วฮะต้อง bitrate เท่าไหร่
bitrate ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เมก per sec
เพราะอะไรไทย พี บี เอส ต้องต้องต้องบังคับรู้ไหมฮะ
ฮะ
เพราะไทย พี บี เอส ออกอากาศเป็น เอช ดี ครับ
นั่นไง
เป็นสถานีแรกของประเทศที่ออกเป็น เอช ดี บนดาวด้วยระบบดาวเทียม
ใช่แล้ว
แต่ ต้องบอกว่าเป็นการอาจจะเปลืองทรัพยากรนิดนึง
ฮะ
คือต้องซื้อเขาเรียกว่า transponder ไอไอ
ฮะ
bandwidth สัญญาณใช่ไหมเพื่อจะยิง
ใช่
เอช ดี ขนขึ้นไปบนอากาศ
อ่า
บนอวกาศนะ
มันต้องใช้ bandwidth กว้าง
บนอวกาศเลยนะ
ฮะ
และอวกาศยิง เอช ดี กลับมา
โอ
ก็หวัง้ว่าจะมีกล่องที่รับ เอช ดี ได้ใช่ไหม
ฮะ
อ่ากล่องนับเนี่ย นับนิ้วได้เลย คือมีน้อยมาก
มีน้อยมาก
ความหมายคือกล่องของบ้านคนน่ะที่จะดู เอช ดี ได้มันแทบไม่มีอ่ะ
อ่า ใช
ฉะนั้นทุกวันนี้ไทย
่
พี บี เอส ถ้าอยากดู เอช ดี ไปดูในเว็บ
โอ
เปิดเว็บ ไทย พีบี
้
เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เขามีเป็นรายการสดอยู่ กดปุ๊บนี่
อ่า
เอช ดี เลย
กับอีกอันหนึ่งคือพวกจานดำรุ่นใหม่ๆที่เป็นกล่องแบบ
อืม
เอช ดี
อืม
พวกนี้ก็จะดูไทย พี บี เอส แบบ เอชดีได้
แต่มันน้อยไง มันยังมีอยู่น้อย มันยังไม่ค่อยแพร่หลาย
ก็ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะฮะอ่านะฮะ
ค่อยๆมาค่อยๆมาอ่า แต่ว่าอย่าง True Vision นี่เขาก็จะเป็นบอกรับสมาชิก อันนี้ก็
ฮะ
อาจจะมี member เป็นส่วนหนึ่งอ่ะ โอเค เป็นกลุ่มเมืองนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยอ่ะ
ฮะ
เราไม่ได้เป็นมีแค่กรุงเทพมหานครนะ
ก็ยังน้อยอยู่
เรายังมีอีกตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดอ่ะ
คือต้องบอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายบ้านมีทีวีจอบางกันแล้ว
อ่า มีแต่ว่าสัญญาณไม่มีไง
แต่ยังต่อเป็นสาย เอ วี เหลืองแดงขาวอยู่
คือคุณไปซื้อทีวีเนี่ยนะครับ
<laughs> ฮะ
ไปที่ห้างนะครับ
ฮะ
เห็นว่ามันชัดใช่ไหม
ใช่
หูแม่ทำไมชัดจังเลย หูพ่อ
เออ
ถ้าบ้านเรามีทีวีแบบนี้นะ ลูกเราคงจะมีความสุขมากแน่ๆเลย
นั่นไงนั่นไง
อ่าถามเท่าไหร่ ราคาก็เริ่มถูกลง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนมีอีก
เดี๋ยวนี้ หมื่นเก้าพัน เนี่ยซื้อได้
โอ้โห
แล้วบอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน ฮะไก่เดือนละพันเก้า
นะ ซื้อเลย
ซื้อ ความวู่วามเข้าสิงทันที
นี่ นั่นไง
ซื้อกันใหญ่เลย ขนจอกลับบ้าน
ฮะ
เห็นที่ห้างชัด กลับมาบ้าน
อ่า
ปุ๊ก เอาสายไม่ใช่ เอ วี ด้วย อาร์ เอฟ
โอ้โห
เสาอากาศ
สายสัญญาณอากาศโคแอก
เสาอากาศมาเลย
เจ็ดสิบโอห์ม
เสียบสีขาวพัวเปิด
มา
เอ้ยแม่ทีวีเสียป่ะเนี่ย ทำไมเครื่องนี้มันไม่ชัดเหมือนไอ้เครื่องในห้าง
มันคนละอันกันแล้วว่าที่เราซื้อมาเนี่ย
ยกกลับไปคืนห้างอีก
น่
ไปว่าพนักงานขายใหญ่
พนักงานห้างก็เอามาต่อสายอันเดิมที่เขาต่อ
เอ่อปึ๊ก
มันก็มันก็ชัดดีนี่ครับ
ปึ้ง เออ
เออเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ที่บ้านเรามันเป็นคนละแบบล่ะ
ปัญหาคืออย่างนี้ นี่แหละถึงต้องสิ้นสุดระบบอนาล็อกได้แล้ว
อ๋อ
จอแบบนี้นะครับในโลกนี้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อดิจิตอลทีวี
ฮะ
ความหมายคือเขาสร้างความคมชัดระดับ Full เอช ดี High Definition เนี่ย
ฮะ
เพื่อจะเล่นได้สองซอสหลักๆหนึ่งก็คือ
อืม
ดี วี ดี เอ้ยก็ Blu-ray
ฮะ
อ่า Blu-ray นี่ถือกำเนิดขึ้นมา หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหม
ครับ
เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไป
นี่
กับอีกอันนึงคือทีวีดิจิตอล
ฮะ
ในทีวีนั้นเนี่ยถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย
ครับ
เขาจะมีชิป ดี วี บี Digital Video Broadcasting
อืม ฮะ
มาตรฐาน ที ทู บ้าง
อืม
อ่า เอช ทู เอช วัน อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ประเทศ
นี่ ฮะ
ติดพัวเข้าไป
ครับ
สถานีออกอากาศผ่านเสา
อืม
ทำตัวเหมือนเสามือถือ
นั่นไง
แพร่ภาพสัญญาณดิจิตอลมา
ปื๊ดลงมา
คลื่นมือถือนี่ก็ดิจิตอลถูกไหม
ใช่
ก็ทีวีนี่มันก็มีเสาตัวรับอยู่ข้างใน
นะมีเสาตุยๆอยู่เล็ก
มันก็เปิดทีวีพรวดชัดเลย
รับเลย
เป็นสัญญาณดิจิตอล
ไม่ต้องมีโหนดกุ้งโหนดกุ้งอีกต่อไป
ไม่ใช่สัญญาณแบบคลืดคลาดคลืดคลาดเป็นเสาแบบมี snow มีอะไรต่างๆไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ่าไม่มีแล้ว
แต่ว่าบ้านเราอาจจะประมูลเรื่องดิจิตอลทีวีช้า
ฮะ
นะแต่ว่าจับประมูลแล้วนะปีนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหลังเราสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมีข่าวละ
ปีนี้กำลังทำอยู่อ่า ใช่
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าพอประมูลกันช้าโทรทัศน์ก็เลยไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะติดชิปตัวนี้เพราะชิปตัวนี้ต้องนำเข้านำเข้าก็ต้องมีเอกสารการนำเข้าว่าประเทศอนุมัติหรือยังเรื่องคลื่นความถี่อะไรต่างๆ
อื มฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ทีวีที่ขายอยู่ตามห้างตามร้านขายอยู่ตอนนี้ยังไม่เป็นดิจิตอลแบบนี้อยู่
ไม่ ไม่มีชิปตัวนี้แต่ไปเลี่ยงคำไปใช้อีกตัวอีกชื่อหนึ่ง
อ๋อ ว่า
Smart ที วี
อ๋อ
Smart ที วี คอนเซ็ปต์คือต่อเน็ต
ตอนเน็ต
แล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บเจอแอปพลิเคชันมีหน้าจอมีการใช้งานคล้ายๆ
อ่า
Android อย่างเงี้ย
เอาไปดู YouTube กันซะส่วนใหญ่
อ่าเปิด YouTube อะไรซึ่งถ้า YouTube นั้นไฟล์ชัดคุณก็ได้ดูชัด แต่เน็ตบ้านคุณต้องไวด้วย
อ่า ใช่
ไม่ใช่เน็ตบ้านคุณมากากๆ ห้าสิบหก เค อยู่ไม่ไหว
น่าไม่งั้น
ใครยังมีคนใช้เหรอเนี่ย
ไม่งั้นวิดีโอมันจะสะดุดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ลึกลงค่ะ ก็ยังมือ ฉันเองก็ ยิ่งสับสน
ชอบจริงๆเลย
แต่ ก่อนจะมาตรงนี้นะ
ฮะ
กด play YouTube วิ่ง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 
วิ่งวิ่ง หมุนติ้วติ้วติ้ว
วิ่งวิ่งวิ่งอย่าดูวิดีโอวิ่งวิ่ง ชงกาแฟ
หมดหมดยาหมอง
วิ่ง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 หมุนอยู่อย่างเงี้ย
หมดยาหมองไปสองตลับแล้วแก้ไอ้วิงเวียนเนี่ยวิ่งวิ่ง
ไม่มาซะดี
นะฮะโอ้
แต่ทีนี้สองประการสัญญาณดิจิทัลปล่อยนะครับบวกกับว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเราเร็วขึ้น
ฮะ ฮะ
คุณก็ทำให้ไอ้ทีวีสมาร์ททีวีเนี่ยหรือไอ้ดิจิตอลทีวีในอนาคตเนี่ยชัดจริงๆดิจิตอลทีวีก็จะเป็นรูปแบบของสัญญาณใหม่ที่จะเข้ามานะครับเป็นไงอธิบายแบบนี้เห็นภาพนะ
ฮะ นั่นไง ครับ อ่า อ่ะ สุดยอดสุดยอด
ฉะนั้นสิ่งที่คุณตัดต่อตอนนี้ถ้าเป็นไปได้คุณก็ save แบบชัดสุดๆไว้
ชัดสุดๆไว้
เพราะวันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสเอาไปใช้กับพวกดิจิตอลทีวีพวกนี้นะ
อ่า
ชัดเป๊ะ
ใช่แล้วครับอ่ามาดูขั้นตอนกันต่อนะฮะพอคุณ
นี่ เป็นไง
Mark in Mark out แล้วอย่าลืมในหน้า Export นะครับ คุณต้องมาติ๊กถูกตรงนี้ด้วย
อืม นี่
Export between in and out ไม่งั้นมันจะมาทั้ง timeline เลย
อ่า
โอ้บางทีคุณตัดมีคุณมีลากเศษของวิดีโอ หรือว่าส่วนที่คุณเอามา working เอาไว้นะฮะ
อืม
มันก็จะมาหมดเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่ติ๊กถูกตรงนี้
อืม นั่น
นะฮะ หลังจากนั้น มันจะมีอีกสองอีกสองส่วนให้เล่นนะครับ
นั่นคือ
ถ้าสมมุติว่าคุณไปเลือกตรงคำว่า enable conversion
นี่
คุณจะสามารถปรับแต่งค่า setting ของวิดีโอที่คุณมีอยู่ได้นี่นะฮะแล้วเลือกปุ่ม
นั่น
advanced ลงมาครับนี่
ทำไง ทำไง
วิดีโอมันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้เห็นไหมฮะแล้วคุณก็สามารถปรับแต่ง
นี่
ค่าต่างๆ ได้ จะปรับความละเอียด bitrate อะไรนะฮะ จะละเอียดแค่ไหนเลือกได้เลยนะครับ
นี่
ว่าจะทำยังไงนะฮะ frame size จะมีสัดส่วนของการ
นี่ นี่
crop เฟรมบนล่างมากน้อยแค่ไหน
นั่น
ปรับแต่งโมความต้องการของคุณได้เสร็จแล้วเซฟเอาไว้เป็นค่ามาตรฐานทำให้คุณสามารถ Export ได้
เห็นด้วยเลย
กับอีกปุ่มหนึ่งครับ นี่คือปุ่ม add to batch list
นั่น
อันนี้ผมจะสอนว่าในกรณีที่คุณ output งานหลาย ๆ ชิ้น
ฮะ
บนไทม์ไลน์เดียวกัน
นั่น
ในระหว่างที่คุณ Export เนี่ย คุณจะทำอะไรกับหน้าโปรแกรมไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะสั่งทำงานเขียนวิดีโออยู่ คุณจะไปสั่งปุ่มอื่นมันจะไม่ทำงานแล้ว
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีวิดีโอหลาย ๆ ชิ้น คุณต้องสั่งเป็น add to batch export อ่านะฮะ
อ๋อ เอาแบบนั้นนะ
อ่า คลิกที่ตรงนี้เลยครับ ถ้าถ้าจะสั่ง export ไฟล์เดียวกด export
อือฮึ
ตั้งชื่อไฟล์แล้วมันทำงานเลย
ฮะ
ถ้าทำหลาย ๆ อันทำแบบนี้ครับ กด batch list
นี่
ขึ้นมา save นะฮะ ตั้งชื่อฟับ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 นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วกด save
นั่น
ฟับ
เป็นไง
เขาจะยังไม่ export เห็นไหมฮะ
เหรอ ทำไมมันไม่ทำล่ะ
อ่า ยังเราสั่งเป็น batch ไว้คือมันจะจำไว้ก่อน
อ๋อ
แล้วเรามาสั่งไฟล์ที่ สอง ครับ mark in mark out
ฮะ อืม
สั่งไฟล์ที่ สอง นะฮะ เลือก export print to file เหมือนเดิม
นี่
นะฮะ เสร็จแล้วก็มาติ๊กตรง
เป็นไง
in and out แล้วก็กด add to batch list อันที่ สอง ตั้งชื่ออันที่สอง
เยี่ยม
เข้าไป ฟับฟับนี่นะฮะ
นั่นคือ
สองอันแล้วใช่ไหมฮะ จะมีกี่อันก็แล้วแต่ทำไปเลย สุดท้ายทำเสร็จแล้วคุณมาเลือกเมนูที่เรียกว่า batch export
อ
สั่งตัวนี้ขึ้นมามันจะมีหน้า
ืม
sequence ขึ้นมาว่าคุณสั่งงานไว้กี่ชิ้น
ฮะ
กดตุ้มเดียวมันทำงานให้คุณตั้งแต่ต้นจนจบ สิบ ชิ้น
อืม
ไปดูหนังพารากอนได้เลย นี่สั่งแล้วเรียบร้อยนี่ render แล้วในระหว่างที่
อ่า
render เนี่ยในในระหว่างที่ export เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะสั่งงานอะไรไม่ได้เลย
อืม อยู่เฉยๆเลยนะ
น่าคุณจะกดตรงอื่นของโปรแกรมเนี่ยมันจะร้องปิ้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 งเลยเห็นไหม
เอ๊ะเราเราไปทำงานโปรแกรมอื่นได้ไหม
นะฮะ
ไปเปิดพวก เอ็มเอสเอ็นไอ
ได้ได้ครับ
ซี คิว อะไรคุยงาน
นี่ฮะเนี่ยเราออกเราออกไป Windows ได้
โหคุยซะเก่าเลย ไอ ซี คิว ไปเปิด
<laughs> แล้ว
ไลน์
แล้ว เอ็ม เอส เอ็น ก็เก่าเหมือนกันเพราะเลิกใช้แล้วด้วย
ไปเปิด Skype แทนอย่างนี้
ใช่นะฮะ
Facebook ได้ไหม
ได้ครับทำอะไรก็ได้ครับ แต่ทำอะไรกับ Edius ไม่ได้แค่นั้นเอง
อ๋อ อีดูจะล็อกตัวเองไว้
แล้วแล้วแล้วมาดู Task Manager นิดหนึ่งไหมฮะว่าเวลาคุณสั่ง Export โปรแกรมเนี่ย
ฮะ
คุณมาดูการทำงานของ ซี พี ยู สักนิดหนึ่งไหม
เออ ไหนดูหน่อย
ดูเลยครับ
เป็นยังไง
ซี พี ยู วิ่งเต็มเปี่ยมตลอดเวลาเลยครับ เห็นไหมฮะ
อุ๊ยดีใจอย่างเลย ได้ใช้งานคุ้ม
สี่แกนนี่วิ่งกันหูตูบเลยนะฮะดูนะฮะ
ได้ใช้งานคุ้มก็คราวนี้แหละ
การ Export วิดีโอเนี่ยเป็นการทำใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์แบบขั้นสูงสุดเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเครื่องที่ตัดต่อวิดีโอนะฮะทำใช้งานมาสักปี สอง ปี วันดีคืนดี ซี พี ยู ดับไปดื้อๆ
หืม
มันเหมือนรถยนต์ที่วิ่ง
เครื่องร้อนจัด
เหยียบ มิดด้ามอยู่ตลอดเวลา
อ่า
อ่ามันทำงานหนักมากนะฮะ
ฉะนั้นมันพังได้
แน่นะฮะเพราะฉะนั้น
มีหน้าเวลาทำพวกงานแอนิเมชันพี่หลามที่เขาไปตัดต่อพวก
ครับ
polygon กราฟิกหนักๆนะ
อย่างนี้เลย
เรื่องก้านกล้วย
ฮะ
Lego Planet หรืออะไรต่างๆนะที่ผมเคยเห็นนะเขาต้องมีคอมพิวเตอร์หลาย
ฮะ ใช่
ๆ ตัว
ฮะ
เรียกรวมกันว่า rendering farm
นี่ช่วยกันทำงาน
คือทำให้ไอ้การ render เนี่ย
ฮะ
มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน process ได้อ่ะเพราะว่าไฟล์เขาหนักไง
ใช่ คือหนึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะมี ซี พี ยู อยู่สี่แกน
อืม
สั่ง render polygon ได้ทีละตัวใช่ไหมฮะหนึ่ง polygon สอง
อืม
polygon สาม polygon สี่ polygon ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าคุณเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวอื่นมาพ่วงอีกมันก็จะมีแกนเพิ่มขึ้นมาอีก
อ่า
มันก็จะ render polygon เพิ่มขึ้นได้อีกทำงานพร้อมๆกันได้เยอะขึ้น
เข้าใจละ
งานที่จะต้องเสร็จภายในสามวันก็จะอาจจะย่นย่อลงเหลือสองวันเหลือหนึ่งวันหรือว่าเหลือครึ่งวันเสร็จ
อ๋อ
อ่าเอาละ
อ่ะประมาณนี้กันไปนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากตอนนี้
ฮะ
ยี่สิบสาม นะครับ การ output ไฟล์วิดีโอออกมา ตอนหน้าพลาดไม่ได้ เราจะสอนการสร้างอัปโหลดไฟล์ขึ้น YouTube
งาน
เชิญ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  รายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจัง
ทำเองก็ได้ง่ายจัง
เชิญคุณร่วมโครงการประกวดทำมิวสิกวิดีโอ
เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านถ่ายวิดีโอด้วยตัวคุณเองนะครับจัดทำเป็นมิวสิกวิดีโอด้วยเพลงต่อไปนี้
เพลงเทียนส่องป่าโดยคุณยอดรักสลักใจคำร้องทำนองโดยครูชลธีทานทอง
น้อยคอยส่องป่า เสริมปัญญาสว่างไสวัย ครูอาสาพัฒนาถิ่นไทย คือเทียนชัยสวัยสว่างอยู่กลางดง
คุณสามารถไปดาวน์โหลดเพลงนี้ได้จากหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี โดยคลิกที่แบนเนอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วดาวน์โหลดเพลง
ลิขสิทธิ์แท้ได้รับการอนุญาตมาอย่างเต็มที่ส่งเข้ามาเลยนะครับให้คุณอัปโหลดวิดีโอที่คุณทำเสร็จแล้วขึ้น YouTube
แล้วเอาลิงก์นั้นมาแปะที่ อี ที วี ดิจิทัลวิดีโอ แอท จีเมล ดอท คอม ส่งมาให้เราครับ
พอทีมงานเราคลิกเข้าไปดูผลงานเรามอบรางวัลที่หนึ่งให้คนที่ดีที่สุดไปเลยใครทำมิวสิกวิดีโอชนะครับ
ครับผม
เรามีสิ่งนี้เลยครับกล้อง Canon PowerShot จี สิบห้า จากบริษัท Canon Marketing ประเทศไทยและเรายังมีของรางวัลที่สอง
แบตเตอรี่สำรองไฟออสการ์จากบริษัทออสการ์โฮลดิ้ง
และรางวัลที่สามเรามีเมาส์ไร้สายแบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ จากบริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชน
และรางวัลชมเชย Power Supply Thermaltake จากห้างพันทิป
ส่งกันเข้ามามากๆนะครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมบอกลิงก์เราที่ อี ที วี ดิจิทัลวิดีโอ แอท จีเมล ดอท คอม รอดูอยู่
นี่นะฮะ
ของรางวัลของเรารอคุณอยู่นะครับ PowerShot จี
ครับผม
สิบห้า จาก Canon Marketing ประเทศไทยนะครับแต่วันนี้ในรายการผมมีนี่เลยพัฒนาระบบบริหารงานบุคคล
ใช่ครับ ฮะ
อันนี้ไม่ใช่หนังสือสำหรับฝ่าย
นี่
เอช อาร์ อะไรต่างๆนะครับ แต่เขียนโปรแกรมด้วย
ครับ
วี บี Visual Basic
โอ้โห
วี ซี Visual C Sharp นะครับ
ฮะใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสุประชัยสมพานิชก็เขียนขึ้นบรรณาธิการคุณกิตินันท์ผลสวัสดิ์นะครับ
อืม ฮะ
สำนักพิมพ์ InfoPress Group นะครับก็จัดพิมพ์ขึ้นมานี่สำหรับคนที่สนใจแพลตฟอร์มพวก
ครับ
.net เนี่ย
ฮะ
.net นี่เป็นแพลตฟอร์มของ Microsoft ในการเขียนโปรแกรมนะครับ
ใช่ ครับผม
อันนี้ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แจกดีกว่า
ฮะ แจกให้กับผู้ที่ตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ในการ Export ไฟล์ ถ้าคุณอยากจะ Export ไฟล์แบบหลายๆไฟล์ โดยสั่งทีเดียว เขาเรียกว่าอะไร <laughs> คล้ายๆค้างคาวอ่ะ แต่ว่ามีตัวต่อจากนั้น
พี่หลาม
<laughs> ฮะ
ผมตอบได้อ่ะ
คุณตอบได้อยู่แล้ว เพราะคุณนั่งฟังอยู่คุยอยู่กับผมเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ส่งคำตอบมาที่ อี ที วี ดิจิทัลวิดีโอ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ อีที
ฮะ
วี ดิจิทัลวิดีโอ แอท จีเมล ดอท คอม หรือถ้าไม่สะดวกอีเมลส่งจดหมายได้ครับ เพราะว่าที่นี่ยินดีต้อนรับคนไทยทุกคนจริงๆนะครับส่งมาได้เลยนะครับ
ฮะ
ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา อี ที วี นะครับ ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์
ครับ
วงเล็บมานิดนึงว่ารายการดิจิตอลวิดีโอทำเองก็ได้ง่ายจังบางคนเขียนต่อทำไมยาวจัง
ง่ายจัง เย้ย
ชื่อรายการยาวมาก วันนี้ผมดุยพงศ์สุขครับ
<laughs> ผมพิรามจิโกไอที
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้สำคัญมาก
อืม
ถ้าคุณทำวิดีโอขึ้นไปบน YouTube แล้ว
อืม
คุณอยากจะให้วิดีโอของคุณนั้นมีคนดูเยอะๆ
อืม
สองส่วนที่สำคัญมากๆคืออ่ะสามส่วนที่สำคัญมากๆคือชื่อไฟล์ มันจะต้องเป็นชื่อที่ค้นหาง่าย
ครับ
นะฮะมี keyword ที่ชัดเจน
ครับ
สองคือ description ในตัววิดีโอนี้มันมีเรื่องเกี่ยวพันกับอะไรบ้างใส่เข้าไป มันจะเป็น keyword ที่ทำให้คนค้นหาเจอง่ายขึ้น
อ๋อ
ปิดท้ายด้วย tag ครับ tag นี่คือคำสั้นๆเลยคือ keyword แท้ๆเลย
อ่า
คุณทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะ สมมติคุณทำเรื่องคลิปวิดีโอ
กีฬา
กีฬาคุณก็ใส่คำว่ากีฬาเข้าไป ว่ายน้ำคุณก็ใส่ว่ายน้ำเข้าไป แข่งฟุตบอลคุณก็ใส่ฟุตบอลเข้าไป
หรือตัวบุคคลที่อยู่ในวิดีโอนั้น
ใช่
พี่หลาม
ใส่คำค้นให้ลงไปเยอะที่สุด
อ่า พงสุขงี้ใส่เข้าไปแล้วเวลาคนที่เขาอยากจะค้นเรื่องเรื่องของคนนั้นน่ะเขาก็จะไปใส่ชื่อไง
อืม ใช่ อยู่ประเทศไหน อยู่ประเทศไทย อยู่กรุงเทพมหานคร
อืม
อยู่เขตอะไร ใส่ลงไปให้มันเป็นคำคำคำ keyword มันจะแยกเป็นคำคำคำนะฮะ
อืม
ใส่ลงไปให้เยอะที่สุด ยิ่งเยอะแค่ไหน คนยิ่งหาวิดีโอคุณเจอง่าย